ดิว อริสราร่ำไห้พูดถึงสามีลั่นถ้าไม่มีลูกก็ไม่อยากอยู่แล้ว หลังจากที่ดิว อริสราเผชิญมรสุมชีวิตมากมายและล่าสุดกลับมาประเทศไทยเพื่อทำงานอย่างเต็มที่อีกครั้ง โดยในวันที่ ยี่สิบ สิงหาที่ผ่านมาสาวดิวได้เปิดใจถึงเรื่องราวต่างๆ พร้อมกับเผยถึงความสัมพันธ์กับสามี โดยเธอได้พูดทั้งน้ำตาบอกว่าก็ลูกๆก็มีความสุขดีค่ะ ได้เจอกันตอนอยู่ต่างประเทศก็ยังอยู่ด้วยกันตลอด ส่วนสามีความสัมพันธ์ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว แต่เราก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ไม่ได้อยู่บ้านหลังเดียวกัน บอกตนเองว่าต้องอยู่กับลูก ถ้าไม่ได้อยู่กับลูกคงไม่อยากจะอยู่แล้ว พูดตรงๆจากใจนะ เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะ ทุกคนอย่าคิดแบบดิว ถ้าเราไม่มีพลังจากลูกเราคงท้อมากๆ การที่ทุกคนเห็นว่าทำไมดิวไม่กลับ เพราะดิวรู้สึกว่าถ้าดิวอยู่เมืองไทยดิวก็คงไม่อยากจะอยู่แล้ว ดังนั้นดิวต้องขอเวลาไปตั้งหลักหน่อย ดิวต้องไปเติมพลังจากสิ่งที่ดิวรักมากที่สุด สำหรับสามีไม่อยากให้ไปโจมตีเขา เพราะสุดท้ายแล้วเขาคือพ่อของลูกดิว เขาพยายามทำหน้าที่ของพ่อให้ลูกดีที่สุดแล้วแม้ว่าตัวดิวจะว้าเหวรู้สึกเผชิญปัญหาคนเดียว แต่ลูกๆของดิวมีความสุข ลูกๆมีอนาคต ดิวก็ยอมเสียสละทุกอย่าง ทั้งหมดคือการเปิดใจของดิว อริสรา เธอเปิดใจด้วยน้ำตาถึงปัญหาชีวิตของเธอนะคะ แม้ว่าวันนี้เธอจะยังลุกขึ้นใหม่ไม่ได้ แต่เราหวังว่าในเร็วๆนี้เธอจะสามารถผ่านพ้นมรสุมทุกอย่างไปได้ค่ะ